ราชาแห่งวงเวทตอนที่ห้าร้อยสามควบคุมสถานการณ์ ที่ด้านล่างหุบเขาจันทราธมินทางด้านหน้าประตูเกิดการต่อสู้กันอย่างรุนแรงขึ้นหลินอูจีได้นำเหล่าศิษย์จันทราธมินเข้าโจมตีกองกำลังพันธมิตรแตกกระจายออกเป็นเสี่ยงๆทุกคนหยุดหยุดการต่อสู้เดี๋ยวนี้ ประมุขของพวกเจ้าอยู่ในมือของพวกเราแล้วตอนนี้จงวางอาวุธแล้วก็ยอมแพ้ซะไม่เช่นนั้นพวกเราจะสังหารพวกเขาทุกคนและพวกเจ้าทุกคนจะต้องตายไปทั้งหมดด้วย ชูเทียนได้ใช้ลำโพงกระจายเสียงขนาดใหญ่ตะโกนออกไปดังสนั่นทั่วทั้งหุบเขาเสียงดังกล่าวนี้มันดังก้องกังวานราวกับสายฟ้าฟาด บิดาจะพูดแค่คำเดียวนะจงวางอาวุธซะอย่าให้ข้าหมดความอดทน ในระหว่างที่ชูเทียนกล่าวออกมานั้นหนานกงหยุนก็ลากทุกคนที่ถูกมัดมายืนเรียงแถวอยู่ด้านหน้า เหล่าประมุขและอาวุโสระดับสูงตอนนี้ต่างก็ถูกจับหมดแล้ว ในขณะที่ขวัญและกำลังใจของเหล่าพันธมิตรก็ตกต่ำอยู่แล้วมันก็ยิ่งทรุดลงมากกว่าเดิมอีกสถานการณ์ในเวลานี้แน่นอนว่ามันช่างไม่ดีเลยในตอนนี้เหล่าผู้นำของพวกเขาก็ถูกจับหมดแล้วเช่นกันและพวกเขายังจะต่อสู้ได้อยู่อีกหรอ ชูเทียนก็ยังคงตะโกนผ่านลำโพงกระจายเสียงต่อไปว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นเป็นการวางแผนของนิกายกระบี่สวรรค์นิกายกระบี่สวรรค์และอาณาจักรเหยี่ยวนรกได้สมรู้ร่วมคิดกันพวกเขาหวังที่จะยึดครองอาณาจักรต้าโจทั้งหมดอย่าได้กระทำการอะไรให้สูญเปล่าพวกเจ้าเป็นแค่เหยื่อที่หลอกให้สู้กันจนตายไปก็เท่านั้น ในเวลาเดียวกันหนานกงหยุนก็ลากศพของผู้เชี่ยวชาญจากอาณาจักรเหยี่ยวนรกขึ้นมาแสดง พวกเจ้าเบิกตาให้กว้างพวกมันคือคนของอาณาจักรเหยี่ยวนรกดูตรงรอยสักของพวกมันนี่คือสัญลักษณ์ของอาณาจักรเหยี่ยวนรกคนพวกนี้เป็นขุนพลของอาณาจักรเหยี่ยวนรกนิกายกระบี่สวรรค์ทรยศอาณาจักรต้าโจ นิกายกระบี่สวรรค์ต่างหากคือศัตรูที่แท้จริงของพวกเจ้า ฝูงชนในเวลานี้ต่างก็เต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวายเหล่านิกายทั้งสี่ได้จ้องมองไปยังนิกายกระบี่สวรรค์ด้วยท่าทางอย่างระมัดระวัง เฮ้ยไร้สาระนิกายกระบี่สวรรค์สืบทอดกันมาหลายหมื่นปีเป็นผู้นำของนิกายทั้งหกจะไปสมรู้ร่วมคิดกับอาณาจักรเหยี่ยวนรกได้อย่างไรกัน คนของนิกายกระบี่สวรรค์ในเวลานี้ต่างก็โต้เถียงเอะอะโวยวายขึ้นมาในทันใด หากว่าเรื่องที่ฉูเทียนกล่าวออกมานั้นเป็นความจริงแล้วก็นิกายกระบี่สวรรค์คงจะต้องถูกทุกคนโกรธเกรี้ยวเป็นอย่างมากแน่นอน แม้แต่เหล่าศิษย์ของนิกายกระบี่สวรรค์เวลานี้ก็คาดไม่ถึงเลยว่าตัวเองจะโชคร้ายขนาดนี้ ฉูเทียนก็ตะโกนผ่านลำโพงกระจายเสียงไปเรื่อยๆไม่ว่าพวกเจ้าจะเชื่อหรือไม่ตอนนี้หลักฐานทั้งหมดก็อยู่ที่นี่แล้วข้าจะพูดอีกครั้งหากว่าใครยินดีที่จะวางมือตอนนี้ก็ยังพอให้อภัยได้แต่หากว่ายังต่อต้านอีกแล้วก็จะต้องถูกสังหารข้าจะให้เวลาเพียงแค่สิบวินาทีวางอาวุธลงซะไม่เช่นนั้นประมุขของพวกเจ้าจะถูกสังหารก่อนต่อไปก็จะเป็นพวกเจ้าทั้งหมด ทุกคนที่ได้ยินต่างก็มองหน้ากันและกันด้วยท่าทางที่กระอักกระอ่วนใจ ท้ายที่สุดแล้ว พวกเขาก็วางอาวุธแล้วก็ยอมแพ้ เมื่อเห็นเหตุการณ์ไปในทิศทางที่สงบลง ฉู่เทียนถึงกับโล่งใจไม่น้อย ท้ายที่สุดแล้วเขาก็สามารถจัดการกับคนพวกนี้ได้ เขาจึงรีบสั่งการออกไปในทันทีว่า หยินอูจี จับพวกเขาทั้งหมด ส่วนคนที่ถูกพิษ ให้นำยาแก้พิษไปรักษา อย่าให้มีคนตาย สถานการณ์ของนิกายจันทราทมิฬในเวลานี้ ท้ายที่สุดแล้วก็สามารถจัดการได้ คนที่เหลือกว่า สามแสนคนตอนนี้ก็ถูกจับทั้งหมด นี่ไม่ใช่แค่เพียงการปกป้องนิกายจันทราทมิฬ แต่ฉู่เทียนยังจำเป็นต้องหลีกเลี่ยงการฆ่าชีวิตของคนอาณาจักรนี้เอาไว้ด้วย เพราะฉู่เทียนที่เดินทางมายังอาณาจักรต้าโจนั้น เขาไม่ได้ตั้งใจมาสร้างความวุ่นวาย ไม่ได้ต้องการสร้างสงคราม เขาต้องการที่จะพัฒนาขยายตลาดเข้ามาในดินแดนแห่งนี้ ซึ่งอาณาจักรต้าโจนั้น นับว่าเป็นอาณาจักรที่อุดมสมบูรณ์ไม่น้อย หากว่าเปิดตลาดได้ที่นี่แล้วก็ จะทำให้พวกเขาเจริญเติบโตขนาดไหนกัน ฉู่เทียนที่มีความต้องการพัฒนาอาณาจักรต้าโจ ดังนั้นแล้ว เขาจึงไม่ต้องการที่จะสังหารทุกคนที่นี่ ดังนั้น เขาจึงได้ทำการแจ้งไปยังหอการค้า ให้เตรียมทั้งยาพิษแล้วก็ยาแก้พิษเอาไว้ แม้แต่อาหารก็ต้องเตรียมเอาไว้ด้วย ซึ่งแน่นอนว่า อย่างแรกต้องจับเป็นคนทั้งหมด ไป เข้าไป เข้าไปข้างในเร็วเข้า ให้มันกระฉับกระเฉงมากกว่านี้หน่อย คุกเข่าลง หนานกงหยุนได้ฉุดกระชากลากเหล่าประมุขพันธมิตรมาที่ด้านหน้าของฉู่เทียน เฮ้ย จะให้ข้าตัดขาพวกเจ้าหรือไงกัน ชักช้าอยู่ได้ หนานกง ข้าบอกหลายครั้งแล้ว อย่าใช้ความรุนแรง ฉู่เทียนได้กล่าวออกมาราวกับว่า เปลี่ยนเป็นคนละคนกับก่อนหน้านี้เลย เขากล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่ดูจริงใจ ว่ากล่าวตักเตือนผู้ใต้บังคับบัญชาของเขา พวกเราต่างก็เป็นคนที่มีอารยะ พวกเราจะต้องเอาชนะพวกเขาด้วยความเมตตา เจ้าเข้าใจใช่ไหม หนานกงหยุนถึงกับเกลือกกลิ้งตาไปมาเลยทีเดียว เฮ้ เจ้านายของนางเนี่ย เปลี่ยนสีเร็วจริงๆเลย อาวุโสทั้งสี่ ช่างน่าอับอายนัก ที่ไม่ได้สั่งสอนลูกน้องให้ดี ทำให้พวกท่านต้องได้รับความลำบาก ฉู่เทียนก็กวัดแกว่งมือไปมา พร้อมกับกล่าวเสริมว่า หนานกง ยังไม่รินน้ำชาขอโทษอาวุโสทั้งสี่อีก หนานกงหยุนถึงกับดวงตาลุกวาวทันที เจ้านาย ท่านกำลังเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า คาดไม่ถึงเลยว่าจะให้ข้าขอโทษพวกเขาเนี่ย คุณแม่ไม่ฆ่าพวกเขาก็ถือว่าดีเท่าไหร่แล้ว คนทั้งสี่นี้จะดีจะร้ายก็เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงของอาณาจักรต้าโจ กับคำพูดของหนานกงหยุนแล้วนั้น ถึงกับทำให้พวกเขาเสียหว่างขาเลยทีเดียว ฉู่เทียนก็รีบกดแกว่งมือไปมา เอาละเอาละข้าไม่มีเจตนาที่จะลบหลู่พวกท่าน ขอพูดตามตรงก็แล้วกัน ข้าเตรียมที่จะสนับสนุนให้สร้างตระกูลราชวงศ์ขึ้นมาใหม่ โดยสนับสนุนให้กงจูเฉินปิงหยีครองบัลลังก์เป็นจักรพรรดินีของต้าโจ ตราบเท่าที่พวกท่านยินดีสนับสนุนข้า ข้าจะปล่อยพวกท่านไป ความแค้นที่มีทั้งหมดก็จะไม่ใส่ใจอีกต่อไปด้วย นี่เจ้าต้องการอะไร ประมุขจินกัดฟันแน่นหน้าดำหน้าแดง ดวงตาทั้งสองข้างก็เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว เจ้าเป็นคนนอก มีสิทธิ์อันใดมายุ่งเกี่ยวกับอาณาจักรต้าโจ ฮะ เป็นชายที่มีจิตใจเข้มแข็งดีนี่ ชูเทียนก็หลีตามองพลางหัวเราะออกมา แล้วก็จ้องมองให้สัญญาณกับหนานกงหยุน หนานกงหยุนก็กระแทกประมุขจินนอนหงายลงกับพื้น ก่อนที่รองเท้าบูทของนางจะเตะเข้าระหว่างขาของเขาอย่างรุนแรง ในเวลานั้นร่างที่สูงกว่าสองเมตรลอยโด่งออกไปกลางอากาศ แล้วร้องออกมาเสียงดังระงม ร่างกายของเขาเกลือกกลิ้งไปมาอยู่กับที่ ใบหน้าเขียวช้ำโหยหวนราวกับจะขาดใจ หนานกงหยุนก็เต็มไปด้วยความชั่วร้าย นางนำกระบี่สั้นออกมาจากเอว นี่คือบทเรียน หากว่ากล้าต่อปากต่อคำอีกแล้วแล้วก็ ขุนแม่จะเฉือนพวงของเจ้าออกมาซะ ประมุขจินก็ตะโกนออกมาด้วยความโกรธเกรี้ยว อยากฆ่าก็ฆ่า นิกายเต่าทมิฬยอมตายดีกว่าต้องทนอับอาย ก็ดีหนานกงหยุนก็ควงกระบี่สั้นเล็งไปด้านหน้าทันที หนานกง หยุดแค่ตรงนั้นพอ เจ้าลืมคำพูดที่ข้าแนะนำแล้วอย่างนั้นหรือ พวกเราเป็นคนที่มีอารยะ ต้องให้พวกเขาสนับสนุนด้วยความเต็มใจ จะบังคับขู่เข็นพวกเขาด้วยกำลังอย่างไรกันล่ะ ฉู่เทียนที่ห้ามหนานกงหยุนเอาไว้ก็กล่าวต่อว่า ข้ายอมรับว่าข้านั้นไม่ใช่ผู้กล้า ดังนั้นจึงไม่ได้รู้สึกอะไรกับการกระทำของประมุขจินเลยแม้แต่น้อย สายตาของฉู่เทียนก็จ้องมองไปยังคนอื่นๆและพวกท่านมีความเห็นอย่างไรบ้าง ใบหน้าของกู่เหลียนซานทำลวงใจก็กล่าวออกมาว่า ทำไมข้าจะต้องฟังเด็กเหลือขออย่างเจ้าด้วย ข้าและคนอื่นๆต่างก็มีศักดิ์ศรีพอ เป็นผู้สืบทอดความยิ่งใหญ่มาหลายหมื่นปี จะให้พวกเรายอมรับความต้องการของพวกเจ้า แล้วทรยศผู้ก่อตั้งนิกายได้อย่างไรกัน อืม พูดได้ดี ชายชราเหวิงเทียนหยุนหุบเขาราชาสมุนไพร ก็กล่าวออกมาอย่างนุ่มนวล หากคิดจะข่มขู่พวกเราให้ยอมรับแล้วก็ดูถูกพวกเราเกินไปแล้ว ส่วนหยวนเจิ้นหนานนิกายเครื่องกลเทวะ ก็กล่าวออกมาด้วยท่าทางอหังการ อยากฆ่าก็ฆ่า ตามสบายเลย ทุกคนต่างก็กล่าวออกมาอย่างยึดมั่นไม่ย่อท้อ ช่างเป็นสิ่งที่ยากจะเห็นจริงๆ แต่ในขณะเดียวกัน ดวงตาของหนานกงหยุนก็กระตุกไปมา ทันใดนั้น นางก็ต้องการที่จะแสดงสำแดงเดชของนางออกมา นางไม่เชื่อว่าคนพวกนี้จะยังปากแข็งอยู่อีก อย่าใจร้อนไป พวกท่านคงจะเข้าใจอะไรผิดอยู่ ชูเทียนก็ลุกขึ้นยืนเผยยิ้มออกมาอย่างจริงจัง แน่นอนว่าทุกคนคงจะเข้าใจผิดอยู่ ข้าบอกหรือยังว่าพวกท่านจะต้องยอมรับอะไรบ้าง อาณาจักรของข้านั้นยังไม่สำเร็จดีเท่าไหร่ซะด้วยซ้ำ ทรัพยากรมากมายมหาศาลรอให้ข้าไปบุกเบิก ข้าขอพูดตามตรงก็แล้วกันว่า อาณาจักรต้าโจแห่งนี้ข้าหาได้มีความสนใจไม่ แล้วเจ้าต้องการอะไรล่ะ ข้าต้องการความร่วมมือ ชูเทียนได้กล่าวอธิบายอย่างใจเย็น ไร้ซึ่งน้ำเสียงข่มขู่ ในเวลานี้อาณาจักรต้าเซียและทุ่งหญ้าเฉวียนหยงนั้นได้ทำการร่วมมือกับหอการค้าปาฏิหาริย์อย่างเป็นทางการแล้วซึ่งเห็นได้อย่างชัดเจนว่าอาณาจักรต้าเซียและทุ่งหญ้าเฉวียนหยงเวลานี้ยังอ่อนแอนักหากว่าอาณาจักรต้าโจยินดีร่วมมือกันแล้วแล้วก็พวกเราจะมีพลังความแข็งแกร่งที่จะขยายอำนาจออกไปรอบๆได้เช่นนั้นจะสามารถเชื่อมโยงกับอาณาจักรขนาดใหญ่และขนาดเล็กได้อย่างไม่ยากเย็นและสิ่งที่สำคัญหากพวกเราร่วมแรงร่วมใจกันแล้วก็จะสามารถกลายเป็นม่านพลังป้องกันอาณาจักรเหยี่ยวนรกจากดินแดนภาคเหนือได้ ซึ่งไม่จำเป็นต้องเอ่ยถึงเลยว่าพวกท่านจะเชื่อหรือไม่ว่านิกายกระบี่สวรรค์นั้นได้ร่วมมือกับอาณาจักรเหยี่ยวนรกไปแล้วแต่ในหลายปีมานี้เมื่ออาณาจักรเหยี่ยวนรกสามารถแทรกซึมเข้ามาในอาณาจักรต้าโจได้ข้าคิดว่าอีกไม่นานมันจะต้องเกิดสงครามอย่างแน่นอน อาณาจักรเหยี่ยวนรกนั้นนับว่ามีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ยี่สิบปีย้อนหลังนี้เองอาณาจักรเหยี่ยวนรกได้ทำการขยายอาณาเขตอย่างบ้าคลั่งพวกเขาสามารถที่จะยึดครองอาณาจักรขนาดเล็กและขนาดใหญ่ได้กว่ายี่สิบอาณาจักรตอนนี้ก็ยังคงขยายออกไปอย่างบ้าคลั่งในขณะที่ตอนนี้เขตแดนของอาณาจักรต้าโจนั้นนับว่ามีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากนั่นจึงทำให้อาณาจักรเหยี่ยวนรกยังไม่สามารถยึดครองได้อย่างง่ายดายแต่ทว่าทุกคนต่างก็ตระหนักได้ดีในอีกไม่ช้าหรือเร็วพวกเขาจะต้องเข้ามายึดครองอาณาจักรต้าโจเป็นแน่และยิ่งเรื่องที่นิกายกระบี่สวรรค์และอาณาจักรเหยี่ยวนรกร่วมมือกันเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งกระตุ้นภายในจิตใจของพวกเขาอย่างไม่ต้องสงสัย นิกายกระบี่สวรรค์ที่เป็นผู้นำของหกขุนเขาอาณาจักรต้าโจ กับอาณาจักรเหยี่ยวนรกที่สามารถสู้นิกายกระบี่สวรรค์ได้ นี่ก็นับว่าเป็นการบุกรุกเข้ามาอย่างชัดเจนบางทีการจะเสแสร้งไม่ใส่ใจที่จะแก้ไขปัญหานี้ก็คงจะทำไม่ได้ ชูเทียนที่เห็นหลายๆคนกำลังคิดใคร่ครวญอย่างหนักเขาจึงได้กล่าวออกมาทันทีว่า ในอดีตนั้นเป็นนิกายกระบี่สวรรค์ที่ริเริ่มล่าสังหารตระกูลราชวงศ์ต้าโจก่อนแม้ว่าพวกเจ้าก็ได้เข้าร่วมด้วยก็ตามทีแต่ว่าในตอนนี้ตราบเท่าที่ช่วยฟื้นฟูตระกูลราชวงศ์ขึ้นมาใหม่และช่วยพวกเราจัดการกับการสมคบคิดกับคนภายนอกของนิกายกระบี่สวรรค์ความแค้นทั้งหมดก็ถือว่าหายกัน มันก็เป็นแค่คำพูดเพียงฝ่ายเดียวทำไมพวกเราจะต้องช่วยเจ้าด้วยล่ะ ถูกแล้วเรื่องของอาณาจักรต้าโจจะให้คนอื่นมายุ่งได้อย่างไรกันเจ้าที่เป็นคนนอกที่ต้องการสนับสนุนราชวงศ์ขึ้นมาใหม่ไม่ใช่ว่ามีเจตนาร้ายซ่อนเอาไว้หรอกหรือ หนานกงอยู่ในเวลานี้ก็ไม่สามารถทนได้อีกต่อไป เฮ้ยพวกเจ้าคงต้องรอให้เอากระบี่มาจ่ออยู่ตรงหน้าก่อนสินะจึงจะยอมทำตามเนี่ย ทุกท่านอย่าใจร้อนตัดสินใจไปความจริงในตอนแรกนั้นหยินหลิงซือก็เป็นเช่นเดียวกับพวกท่านพวกท่านรู้หรือไม่ว่าทำไมนางถึงได้เปลี่ยนใจ หยินหลิงซือ นางยังเป็นเด็กที่ไร้ซึ่งประสบการณ์ จะไปทันเล่ห์เหลี่ยมของพวกเจ้าได้อย่างไรกันล่ะ เฮ้ย นั่นหาได้ใช่ความจริงไม่ ฉูเทียนก็ไม่มีเวลาจะเกลี้ยกล่อมคนเหล่านี้ หนานกง เจ้าจงพาพวกเขาไปทัศนะเมืองฉีจีของพวกเราสักสองสามวันก็แล้วกัน หลังจากนั้นค่อยกลับมายังหุบเขาจันทราอีกครั้ง หากพวกเจ้าคิดว่าข้าต้องการที่จะยึดอาณาจักรต้าโจแล้วก็ เช่นนั้นก็จงไปดูให้เห็นกับตา ข้าฉูเทียนไม่เคยบังคับให้คนอื่นซื้อขายโดยที่ไม่เต็มใจ หนานกงหยุนก็เร่งรีบกล่าวออกมาในทันที ฮะ ให้ข้ากลับไปงั้นเหรอ แล้วใครจะไปหาเจียบปิงล่ะ พวกเขาหายไปตั้งหลายวันแล้วนะ ก็ให้เว่ยเว่ยอันมาแทนแล้วกัน นางมีทักษะมิติ สามารถที่จะค้นหาได้ง่ายกว่าใคร ไม่ ไม่ต้องพูดแล้ว รีบไปเถอะ ทราบแล้ว เจ้านาย หนานกงหยุนก็ไม่มีทางเลือก นางต้องลากคนเหล่านี้ไปยังหอคอยนำส่งทันที จากนั้นฉูเทียนก็เริ่มสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับยินอูจี กลุ่มของเฉินปิงหยีนั้นได้เดินทางไปยังพื้นที่แห่งหนึ่งของอาณาจักรต้าโจวที่มีชื่อเสียงว่า ดินแดนเยือกแข็งสาบสูญ ดินแดนเยือกแข็งสาบสูญนั้นเป็นพื้นที่ที่ไม่น่าเดินทางไปเลยแม้แต่น้อย เพราะสถานที่แห่งนั้นมีสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายเป็นอย่างมาก มีความเย็นที่รุนแรง ยากที่จะมีคนอาศัยอยู่ได้ ซึ่งอาจจะกล่าวได้ว่ามีเพียงแค่ตระกูลเฉินเท่านั้นที่สามารถไปที่นั่นได้ อืม ดูเหมือนว่าจากที่กล่าวมาคงจะไม่ผิดพลาดเป็นแน่ การที่พวกเขาเดินทางหายไปหลายวันเช่นนั้น บางทีคงพบเข้ากับปัญหาบางอย่างแล้ว อย่างไรก็ตาม ในเมื่อรู้ถึงตำแหน่งที่ต้องไป เช่นนั้น การจะหาคนก็คงจะไม่ยากนัก หนานกงหยุนที่กลับไปยังเมืองฉีจีไม่นาน เว่ยเว่ยอันก็เดินทางกลับมาในทันที ต้าเกอฉูเทียน ข้ายินดีที่ท่านเรียกข้าออกมา ท้ายที่สุดก็ได้ออกโรงแล้ว เย่ ฉูเทียนก็จับจ้องมองไปยังเว่ยเว่ยอันด้วยท่าทางประหลาดใจ เอ๊ะ พลังฝึกต้นของเจ้าเพิ่มขึ้นมาอย่างนั้นหรอ ใช่แล้ว พลังของข้าอยู่ในระดับผู้แท้ขั้นที่ห้าแล้วนะ เว่ยเว่ยอันก็ค่อนข้างภูมิใจเป็นอย่างมาก ตอนนี้ข้าพร้อมที่จะทุบเจ้าพวกอันธพาลแล้ว มาช่วยเหลือต้าเกอฉูเทียนได้อย่างหายห่วงเลย อืม เช่นนั้นก็ดีแล้วแหละ ฉูเทียนก็พยักหน้าด้วยความพึงพอใจ เรื่องนี้จะล่าช้าไม่ได้ งั้นพวกเราไปกันเถอะ